เอาเกียร์ไหน
เอาทุกเกียร์เอาทุกเกียร์ อยากฟังทุกเกียร์ตอนเนี้ย โอ้ ยังดังอีกยังมีอีก มีอีกวะ โอ้ อยู่กับผมแซมวิ่งครับ นี่ครับเห็นลาบๆแบบนี้ก็ไปไหนมาไหน ได้เหมือนกันนะครับพี่น้อง ดูครับดูทาง นี่นะ ก็ไปได้เหมือนกันใครว่ารถผมไปไม่ได้ รถผมลุยครับไปได้เสมอ ไปได้ตลอด วันนี้เราอยู่กับ ทีมงานครับ บุญรอด แต่วันนี้เราจะไปกับสาวนัดกันหน่อยครับ มาแล้ว สาวนัด เราไม่ได้เจอกันนานครับ มัวแต่ถ่ายแต่รถเกี่ยวครับ ก็เลยไม่ได้เจอ ไม่ค่อยได้เจอ เสียน้อย นี่ครับจะขับประจำครับ คันนี้ มาเยี่ยมมายาม เนี่ยใจเย็นใจเย็น ใจเย็นใจเย็นอุ้ย เดี๋ยวสัมภาษณ์ก่อนสัมภาษณ์งานก่อนสิสวัสดีครับโอ้ใช่สาวนัดดัมซิ่งไหมครับ
อ๋อไม่ใช่ค่ะ
อ๋อ
แค่
ไม่ใช่เนาะเดี๋ยวไปด้วยเนาะโอเคโอเค <laughs> นั่นแหละสาวนัด โอ้ โอ้ขอนางน้ำเด้อครับเด้อ คุณบาวาปะเนี่ย
หนูยังผัวไม่ให้มีผู้บ่าว
โอ้ยผมไม่มีผู้บ่าวด้วยว้า
ผัวนี่นิสัยบดีเลย
โอ้ยเราไม่ได้เจอกันนานเลยนะ
นานมาก
เราก็เพิ่งเจอกันคลิปที่แล้วครับ <laughs> เมื่อกี้นี่
ชื่อสาวไหน
นี่จะเกิดอะไรเนี่ย โอ้ ช่างโมด ทำปั๊มกับช่างโมดบ่
Yes sir.
ฮะ
Yes.
จริงบ่
ใช่แล้ว
ทำหมดเท่าไหร่
1,800
1,800เฮ้ยทำไมถูกเถอะ
มัน ไม่นี่เดี๋ยวไม่ได้ใส่สปริง
อ๋อ
ไม่มีสปริง
เอาเป็นไรไม่ได้ใส่
ก็ต้องเป็นคันเร่งบนอันนี้มันเป็นคันเร่งข้าง
มันแรงกว่าเดิมไหม
ไม่แรง มันไม่ได้ใส่สป มันก็ปกติแต่ว่า มันก็ประหยัด
อ๋อไหนจับติ๊กเกอร์ถ่ายรูปหน่อยดิ
สักนิด
โอ
โอ้เขา
้ อูดังนะเนี่ยไหนไหนถ่ายรูปหน่อยดิ ไหนหันมาห่วยเออ
เดี๋ยว
เอออะโอเคเอาเดี๋ยวพอด่าเหรอ
เดี๋ยวผัวก็ด่า
<laughs> ทำไมไม่ยกน้ำสักที นี่ครับทำปั๊มกับช่างโมดมาอ้าวผมเพิ่งรู้นะเนี่ย
น่ะ
ทำนานยัง
ตอนหน้าฝน
ตอนหน้าฝน ทำไมต้องว่าวลาวอ่ะ
ตอนหน้าฝนอ่ะ
ช่องผมมันช่องไทยนะครับอย่าพูดลาวครับอย่า
อ๋อโอเคค่ะได้
<laughs> แรงแรงไหมแบบขึ้นบ่อนี่สบายไหม
ปกติ
ต้องเหยียบคันเร่งนะมันเนี่ย
โอ้เหยียบตัวเนาะ
เอ้าไม่เหยียบว่าได้เหรอ แบบขึ้นแบบให้มันดันขึ้นเองไหม
จอดอยู่มึงนี่แหละนี่ไม่ต้องไปใส่
อย่าว่า
จริง
เคยบ่เคยแบบ บ่ต้องเหยียบบ่
คือ
แบบบ่ต้องเหยียบไม่แห้งนะ
มันขึ้นไม่ได้
มันขึ้นไม่ได้เหรอ เออ
ต้อง ไปใส่สปริงก่อน
อ๋อต้องเอ้าไหนว่าแกใส่ไม่ได้
เอา เปลี่ยนต้องเปลี่ยนนะนี่
ต้องเปลี่ยนอะไร
เปลี่ยนเป็นคันเร่งบน
คันเร่งบน
อันนี้เป็นคันเร่งข้าง
อ๋อไม่ได้
ต้องเปลี่ยน
คันเร่งข้างไม่มีสปริงบ่
บอมี
ไอ้ยะมีความรู้
ก็เขาบอกสร้างบอก
อ๋อก็ <laughs> สร้างบอกว่า
ก็ไปทำปุ๊บช่างก็บอก
ไม่ โอ
แล้วก็จำใส่สมองมาแล้วเขาก็บอกว่าถ้าเปลี่ยนก็งบประมาณ20,000นะคะ
้อุ้ย หือเปลี่ยนแค่คันเร่งเนี่ย อ๋อเปลี่ยนต้องเปลี่ยนฝาไปเนาะ
ใช่
งบประมาณ20,000ผู้ซ้ำนี่กับขี่ไปโลด <laughs> ต้องไปเปลี่ยนออก <laughs> อันนี้เห็นยังไงนะ
อันนี้แค่อะไรนะตั้งปั๊มเหรอ ขี่ออกหมู่บ้านอยู่
ทำปั๊มแล้วทำอะไรอีก
ไม่ได้ทำอะไรแค่นั้นแหละ
หมด1,800
ตั้งใหม่ตั้งปั๊ม
เออ ใช่ไหม
ก็ตอนแรกก็กะจะไปใส่สปริง
อืม
แต่มันใส่บ่ได้
เออได้เปิดกระจกฟังเสียงไง โอ้
ใส่ไม่ได้
โห
ตั้งแต่ตั้งมาเสียงก็ดังมาก
เออโคตรลั่นอ่ะลั่นกว่าแต่ก่อนอีกเนาะ
แต่ก่อนมันลั่นใช่ไหมแต่ก่อนมันลั่นก็จริงแต่มันไม่ขนาดนี้
เนาะ โอ้มันไม่ขนาดนี้เนาะ อันนี้ตั้งไฟด้วยใช่ไหมนี่
ไม่รู้
ให้จะตั้งเลยเลย
แล้วทีนี้ปุ๊บ ตั้งแต่ไปทำมา
เออ
บ่เศร้าดังเลย
รู้สึกว่า
ขับน้ำทางก็บ่เศร้าดังเลย
มันแห้งกว่าเก่าเลยเนาะเครื่องแหนมเก่าเลยเนาะ
มันแน่นกว่าเดิม
เออ
แต่ ไม่รู้ แต่ท่อมันดังอ่ะ
เออท่อดังนี่แหละครับมวนก็ไปว่อนท่อเนาะท่อก็ดัง
อู้แต่ก่อนมันก็ไม่ดังขนาดนี้ไง
เอออันนี้มันดังยาวไปเนาะ
มันดัง แต่ดังดังโคตร
โอ้
ผัวบอกว่าจะ
บอกว่า
ขยับท่อ
อ๋อขยับไปข้างหลังอีก
ท่อพัก
<laughs> อันนี้มันอยู่หน้าเกิน
ขยับท่อพัก
เดี๋ยวออกเข้าออกไปเที่ยวไม่ได้
อะไรนะ
เวลาออกเข้าออกจากบ้านไปเที่ยวนะ
อืม
มันดังนะเมียได้ยิน
อืม
<laughs>
แม่นอยู่
ฮะ
จะไปไหนได้
เป็นไร
จะไปไหนได้กุญแจอยู่กับใคร
ไอ้ยากุญแจอยู่กับใคร
ให้มันรู้อย่างเงี้ย
นั่นแหละ
เงินอยู่กับใคร
นั่นแหละ <laughs> ไม่มีเงินจะเที่ยวยังไงเนาะ
อยากไปก็ไปเลย
เออ
ให้20 บาทไปเลย
นั่นแล้ว ให้20 บาท ให้ผัวมาเฮ็ดงานเนี่ยวันนี้20 บาท โอ
ถ้าทำงานก็ไม่ต้องให้ตังค์ให้ทำไมข้าวก็กินฟรีน้ำก็กินฟรี
้ ทำไม เออ เออ
มาก็มาด้วยกัน
เออ
เออ อยากกินอะไรก็โทรสั่งเออแล้วเมียก็ซื้อเข้าไปให้
เออ นี่ไม่ต้องอันนั้นเลยนะ
เออไม่ต้องถือเงินเลย
เออดีก็ยังนี่
ถือให้ยัง แต่ก็
ใครว่าดีบ้าง ผู้ชายคนไหนว่าดีบ้างยกมือขึ้น <laughs> มีเมียแบบนี้ ดีครับเก็บเงินเนาะ
เออ
มองอีกมุมหนึ่งเก็บตังค์นะ
ใช้หนี้นะ
เออ
หนี้เยอะนะไม่รู้เหรอ
เออ ไหนไหนเปิดกระจกขึ้นมออยากฟังเสียงอ่ะ
โอ้
เอ๊ะลั่นวะลั่นวะเห็นอุ้ยผมนั่งอยู่ข้างในนี่ลั่นมากว่า เปรตทีมงานนี่ไม่ใช่สายลั่นลั่นเลย
เออดังดังเออ
ปกติตอนนู้นสมัยแตะกอนนี้
มันดังก็จริงแต่มันดังหายอ่ะ
ใช่ไหม
อันนี้มันดังไม่หายอ่ะ
อันนี้ดังทุกเกียร์ไหม
เกียร์
ทุกเกียร์เลยใช่ไหม
ขาดเกียร์หกลุ่ม
เกียร์สอง
ยังไม่หายอ่ะ เอาเกียร์ไหน
เอาทุกเกียร์เอาทุกเกียร์ อยากฟังทุกเกียร์ตอนเนี้ย โอ้ ยังดังอีกยังมีอีก มีอีกวะ โอ้ โอ้ ดังโคตรเง่าอ่ะ
มันไม่หายเลย
เออ ไม่หายเลยโอ้ แบบนี้นะถ้าเป็นรถผมนะ
ฮะ
สั่งจอดกระตุ้มสั่งจอดแน่นอน
มันลั่นเกินแต่ก่อนมันหาย
โอ้โคตรลั่นโคตรลั่นนะ โอ้ แม่ง โคตรเสบครับ บอกเลยว่า ไม่โดนตะปูก็โดนอะไรสักอย่างนี่แหละ
โอ้ตาย
โอ้โห
แต่มันดังจริง
อูดังดังอีหลีดังอีหลีดังแบบโคตรแสบเลยอะดัง สุดๆครับ
ปกติอ่ะเนี่ยเกียร์หกใช่ไหมปกติมันจะไม่เป็นแบบนี้นะมันจะหายแล้วอ่ะ
มันจะหาย
เหยียบขนาดนี้มันจะหายแล้วอ่ะ
เออ
แต่อันนี้ มันไม่หาย
อืม
มันมาหายเลยมันดังตล เลย
โอ้
นั่งตลอดทาง
นี่
ยกเว้นลงเนินเนี่ยแหละ
<laughs> ตรงเนินไม่ได้ดันเนาะ โอ้ของเขาดีจริงๆครับ จังโมทย์ แล้วเครื่องเฮ็ดมาเครื่องห่อนปะ
หาเงินก่อนหาเงินไปเปลี่ยน ไม่ไม่ร้อน
บอน
ปกติ
ปกติเลยเนาะ
เครื่องเก่าอะไร
นอกหมู่บ้านนี่เหยียบไปเลยครับเหยียบไปเลยผมมีไฟบ้านหรอก นอกหมู่บ้านนี่ โอ้สะใจวัยรุ่น
สะใจวัยรุ่นหูอื้อหมดเลย
บอกเลย บางคนก็ไม่ชอบเฟรสแล้วครับ นี่ บางคนก็ชอบติดโบปู้ปู้ปู้บางคนก็ยังเซตอยู่ครับ มันแล้วแต่คนชอบเนาะ เราชอบแซดเราก็เปรสเลยเนาะ
แล้วแต่งบประมาณ
แล้วแต่งบประมาณถ้ามีงบประมาณมากกว่านี้ก็จะติดโบเลยเนาะปู้คือเขาเลยเนาะ
ดูก่อน หางบก่อน
ก็ก่อนดีในอนาคตต้องติดโบเกาะโบสักหน่อย อ่ะฝากช่องการติดตามหน่อยครับ
ฝากด้วยนะคะช่อง YouTube นะคะสาวนัสดัมซิ่งค่ะ
ฝากไว้ให้คิดนะชาวบ้าน
ฝากไว้ให้คิด
<laughs> อย่าวานตะปูนะครับบ๊ายบายครับสวัสดีครับ